ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ มาพบกันกับ EP ที่ 2 นะคะสำหรับตะกร้าสานฝาปิดนะคะ ในตัวไซส์เล็กเนาะอันนี้จะเป็นลายยูนิคอร์นสีสีนะคะ หลังจากที่เรา สานเสร็จนะคะ เก็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วัดได้ขนาดตามที่เราต้องการเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าเราจะได้ความยาว 21 นะคะ ส่วนด้านข้างเราจะได้ความยาว 15 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างนะคะ 15 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะมาพับนะคะ ให้เขาเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ วิธีก็พับตามแบบ เป็นเหลี่ยมก็พับตามนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยังไงเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ เราก็จะพับเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ มุมนี้เราก็พับขึ้นไปตามมุมเลยนะคะ แบบนี้ พับตามช่องเขาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็จะได้เป็น ทรงเหลี่ยมนะคะ เป็นฝาปิดทรงสี่เหลี่ยม น่ารักน่ารักนะคะ พับให้เส้นเขาหักลงไปแบบนี้เลยก็จะได้ เป็นทรงเหลี่ยมแล้ว หลังจากนั้นเราก็ตัดลวดมา1เส้นนะคะ ลวดเรานะคะตัดความยาวอยู่ที่80เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะดัดลวดให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตามรูปทรงของ ตะกร้าฝาปิดของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บเป็นขอบลวดกันนะคะ วิธีการเก็บขอบลวดก็ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าไปแบบนี้ เอาเส้นที่อยู่ด้านในนะคะ แบบนี้ ให้ดูกันชัดๆนะคะ เส้นที่อยู่ด้านในนี่นะคะ ล็อกออกมาด้านนอก ก็คือล็อกให้เส้นลวดนะคะ ให้ลวดเขาเข้าไปอยู่ด้านในนั่นเองนะคะ เส้นที่เราล็อกไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ล็อกเข้าไปใหม่นะคะ คือให้ลวดเข้าไปอยู่ด้านในนั่นเองนะคะ นี่ นะคะ นี่ลวดเขาจะอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะว่าลวดจะเข้าไปอยู่ด้านในแล้วนะคะ นี่ ลวดจะต้องอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ จะต้องอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ถึงจะถูกต้องนี่ เก็บ แบบนี้ นะคะ นี่ ก็สอดเก็บลงไปเลย อันที่เราล็อกไว้แล้วเราก็ดึงมา แล้วก็ค่อมลวดเข้าไปให้ลวดเขาเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้ เราก็จะเก็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบตัว ตะกร้าฝาปิดของเราเลยนะคะทำทุกด้านนะคะ ทำทุกด้านเลย แต่ว่าด้านนี้นะคะ ด้านที่เราทำฝานะคะ เราจะสอดลงแค่ช่องเดียวพอนะคะ ก็คือสอดแบบนี้ สอดลงช่องเดียวแค่นี้นะคะด้านหลังด้านที่เราเหลือไว้ยาวนะคะด้านที่เราเหลือไว้ทำฝานะคะคือด้านนี้เนาะเราจะสอดลงแค่ช่องเดียวนะคะเราจะไม่สอดให้มันยาวลงเหมือนตัวนี้นะคะเหมือนด้านหน้า ตัวนี้ไม่ใช่นะคะ นี่คือด้านหลังด้านที่เราจะทำฝาเราสอดลงแค่ช่องเดียวแบบนี้นะคะ นี่ เราสอดเก็บจนรอบแล้วนะคะ หลังจากที่เราเก็บลงหมดนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเส้นนะคะเป็นเส้นสีฟ้านะคะ สังเกตว่านะคะ3เส้นสุดท้ายของเราที่อยู่ด้านบนคือสีฟ้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีฟ้านะคะในการเก็บขอบด้านนอกนะคะตัดความยาว90เซนติเมตรนะคะแล้วก็ทับไว้ด้านนอก แบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำเส้นที่เรายังไม่เก็บนะคะยังชี้อยู่ก็เก็บลงมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ เราจะทับเส้นที่เราตัดมาเมื่อกี้ด้วยนะคะ ขนาด90เซนนะคะก็จะทับไว้แบบนี้เนาะ จากนั้นก็เก็บลงมานะคะแบบนี้ นี่นะคะง่ายๆนะคะวิธีเก็บขอบลวดไม่ยากเลยนะคะแล้วจากนั้นเราก็ดึงให้แน่นนะคะเส้นที่เรา เก็บลงมาก่อนเราก็ดึงด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะให้ขอบตะกร้าของเราตัวนี้นะคะแน่นและเสมอกันนะคะเราก็จะเก็บแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะจนรอบ ปากตะกร้าเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังเราก็จะเหมือนเดิมค่ะ พอมาถึงด้านหลังเราก็จะเก็บเส้นตัวนี้ลงเส้นเดียวพอนะคะด้านที่ทำฝาปิดเราจะเก็บลงช่องเดียวพอนะคะ หลังจากที่เราเก็บขอบตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย พอสอดลงมาแล้วก็จะเหลือแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะตัดแล้วก็เก็บปลายเส้นได้เลยนะคะให้เรียบร้อยนะคะเราจะเก็บแค่3ด้านนะคะคือด้านหน้าด้านข้างแค่นั้นเองนะคะด้านหลังด้านยาวที่เป็นที่เราจะทำฝาปิดเราไม่ได้ตัดนะคะ นี่เราก็จะตัดแค่ด้านนี้ด้านเดียว แล้วก็สอดเก็บเข้าไปเลยค่ะ สอดเก็บเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม สอดเก็บไปเลย สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูแล้วอยากลองทำดูบ้างนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ สั่งซื้อตามเบอร์โทรนะคะ 093 053 2316 ได้เลยค่ะ 093 053 2316 นะคะ ส่วนด้านในนะคะเราก็จะตัดแล้วก็เก็บไปเลยค่ะ ตัดเก็บทิ้งแบบนี้ไปเลย นะคะ นี่ ก็เททิ้ง จากนั้นก็จะเหลือด้านนี้นะคะ ด้านที่เราเหลือไว้ทำฝานะคะ นี่นะคะ ตะกร้าของเราก็จะใบประมาณนี้ นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บเส้นตัวนี้นะคะ ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำฝาปิดเนาะ เราก็ตัดเส้นกะประมาณเอาประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้สอดเก็บตัวนี้ขึ้นมานะคะ เก็บปลายเส้นนิดนึงเพื่อที่จะได้สอดง่าย นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเก็บเส้นตัวนี้ขึ้นมานะคะ ดึงก่อนนะคะ ดึงแล้วก็พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็สอดเส้นตัวนี้นะคะ ทับไป ทับแบบนี้ นะคะ จากนั้นก็เส้นนี้นะคะ ดึงลงมาแล้วก็พับขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็สอดเส้นตัวนี้ทับ เส้นก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคน ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แถวแรกของเราเสร็จไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บแถวที่สองกันเลยนะคะ แถวที่สองเราก็จะสอดอยู่ตรงเส้นที่สามแบบนี้นะคะ สอดมาด้านข้างแบบนี้เห็นไหมคะ สอดมาด้านข้างนะคะ จากนั้นก็ดึงเส้นนี้นะคะ ดึงลงมาให้แน่นก่อนนะคะ แล้วก็พับขึ้นไป แล้วก็บีบให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นก็สอดเส้นที่เราสอดเมื่อกี้นะคะ ทับไว้ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเส้นตัวนี้นะคะ กลับขึ้นมาข้างบนอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ ก็สอดขึ้นมาแบบนี้ นะคะทุกคน ก็คือดึงลงมาให้แน่นนะคะ จากนั้นก็พับขึ้นไป บีบให้แน่น แล้วก็สอดเก็บ แบบนี้ เส้นตัวนี้เราก็สอดขึ้นมาแบบนี้ นะคะ นี่ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ดึงให้แน่น แล้วก็พับขึ้นมา แล้วก็สอดตัวนี้เก็บ ทับนะคะ ทับตัวนี้ไว้ แล้วก็สอดตัวนี้กลับ เข้าไปด้านใน แบบนี้นะคะ ทำจนเสร็จเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอเราเก็บเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ ส่วนด้านข้างเราก็ ตัดแล้วก็สอดเก็บ ปลายเส้นไปเลย จากนั้นเราก็จะมาสานฝานะคะ เราก็จะสานเหมือนกันกับที่สานตะกร้าเลยนะคะ คือเอาเส้นที่อยู่ด้านในออกมาด้านนอกนะคะ จากนั้นก็นำเส้น เข้าไปวาง นะคะ อันนี้คือเราค่อนข้างที่จะตัดเส้นยาวนะคะ ทุกคนตัดแค่ 40 เซนติเมตรก็ได้นะคะ เส้นทำฝานะคะ เส้นทำฝาก็จะสีนะคะ ก็จะตาม นี้เลยนะคะ ตามตะกร้าของเราเลยนะคะ สีตามตะกร้าของเราเลย อันนี้คือเราใส่สีครีมเข้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าด้านล่างเขาเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้า เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่สีครีมก่อน อ้าว หลุด ใส่สีครีม ต่อมาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ อีก3เส้น สีชมพู ค่ะ สีชมพู3เส้น แล้วก็ต่อด้วยสีม่วง สีม่วงอีก3เส้นนะคะ สีม่วงเสร็จก็สีฟ้า สีฟ้า3เส้นนะคะ ตอนนี้ก็จะยังห่างๆอยู่นะทุกคน จากนั้นเราก็จัดเข้า จัดลงมาเลย นะคะ เราก็ใส่ได้อีก1เส้นนะคะทุกคน อีก1เส้นเราจะใส่เป็นสีไหนคะ สีครีมหรือว่าสีชมพู แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เราจะเอาสีไหนดี เอาสีชมพูแล้วกันค่ะทุกคน หรือว่าจะเอาสีครีมดี เอาสีครีมก็ได้ เอาสีครีมไว้ตรงขอบด้านบนนะคะ จากนั้นก็ทำการล็อกด้านบนไว้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำการล็อกด้านข้าง เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนที่เราสานตัวกระเป๋าเลยนะคะ ก็คือเราสานเสร็จแล้วก็จะทำการล็อก จากนั้นก็จะสานให้เสร็จนะคะ วิธีสานก็เหมือนกันเลย ก็จะสานไปแบบนี้นะคะ ให้เสร็จเลย อันนี้คือสานเสร็จแล้วนะคะ สานเสร็จแล้วเราก็ปิดดูนะคะ ว่ามันจะได้ไซส์ไหมนะคะ มัน ฝามันกว้างกว่าตัวเราก็จัดเข้ามานะคะ จัดเข้ามาแบบนี้ พอเราจัดได้ทรงเสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะตัดลวดนะคะตัดลวดเป็น3ท่อนนะคะวิธีวัดลวดก็คือวัดจากตรงนี้มานะคะอันนี้คือ15เซนแต่เราจะไม่ตัดลวด15เซนนะคะ อันนี้ 15.5 นะคะ15เซนครึ่งเนาะแต่เราจะตัดลวดอยู่แค่15เซนติเมตรนั่นเองนะคะ15เซนติเมตร2ท่อนนะคะ15เซน2ท่อนแล้วก็ อันนี้21ตัวนี้ตัด21เซนนะคะด้านหน้าเราจะตัด21เซนส่วนด้านข้างเราจะตัด15เซนติเมตรนะคะ2ท่อนนะคะ เราตัดลวดมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือได้เป็น3ท่อนนะคะ อันนี้15เซนนะคะ2ท่อนแล้วก็21เซนอีก1ท่อนนะคะ แล้วก็มาตีให้เขาเป็นตรงๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เก็บเส้นแบบนี้นะคะเข้าเหมือนเราเก็บขอบตะกร้าเลยนะคะตัวนี้เห็นไหม จากนั้นเราก็สอดลวดนะคะเข้าไปด้านในแบบนี้ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปเลยนะคะทั้งสองด้าน จากนั้นนะคะเราก็จะเก็บ นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนคือจะพับล็อกขึ้นมาก่อนนะคะจากนั้นก็พับเส้นตัวนี้ลงมานะคะสีฟ้า แล้วก็ทำการเก็บเหมือนกันค่ะเก็บเหมือนที่เราเก็บขอบตะกร้าเลยนะคะ นี่แบบนี้ เส้นตัวนี้เราเหลือสั้นเราก็ต่อได้นะคะ ต่อให้เขาลงมา ยาวๆนะคะถึงด้านล่างเลย ตัดเก็บแล้วก็เก็บปลายให้โค้งๆนิดนึง จากนั้นก็ เก็บกันต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเก็บเหมือนเก็บขอบตะกร้าเลย นี่ แบบนี้นะคะ ถ้าเราสอดไม่ได้ก็ทำการเก็บปลายใหม่นิดนึงตัดใหม่นะคะ รู้สึกว่าสอดยากเห็นไหมคะหัวมันไม่แหลมนะคะมันหัวเขา ไอ้นี่แล้วแล้วก็ตัดใหม่แล้วก็จะเก็บได้ นี่ มีเสียงวัวด้วยนะทุกคน วัวอยู่หลังบ้าน มีเสียงไก่ขันด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นตอนเย็นแล้วนะคะ มีเสียงเขียดด้วยนะคะ วันนี้ฝนตก จากนั้นเราก็ดึงนะคะ เก็บเข้าแบบนี้ มีเสียงกบเสียงเขียดด้วยนะคะ วันนี้ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแรงมากนะคะ ตอนเช้าเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะคะ จากนั้นพวกนี้เราก็ตัดเก็บได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บด้านนี้นะคะ ก็เก็บเหมือนกันเลย เก็บเหมือนเราเก็บขอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ด้านบนเราก็จะใส่ลวดเข้าไป แบบนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเก็บ เหมือนที่เราเก็บขอบตะกร้าเลยนะคะ คือเก็บตัวนี้ สอดลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทับเส้นลงไปแบบนี้แล้วก็เก็บนะคะ เหมือนกันกับเก็บขอบตะกร้าเลยนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะกร้าฝาปิดของเรานะคะ นี่ก็ได้ตะกร้าฝาปิดไซส์เล็กนะคะ ไว้ทำใส่เครื่องสำอาง ใส่เหรียญใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้นะคะ นี่ ตะกร้าฝาปิดของเราไซส์เล็กนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็ไปทำตะกร้อทำสายใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากใส่เป็นสายสำเร็จนะคะ สาย PU สาย PVC หรือสายหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามแต่ความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ ว่าทุกคนจะใส่สายแบบไหนใส่ที่คาดแบบไหนนั่นเองนะคะ นี่เสร็จแล้วได้ฝาปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจอยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกนะคะ 0930532316 ได้เลยค่ะ รายละเอียดช่องทางการติดต่อเราจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ